นะครับพ่อแม่พี่น้องครับที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะครับ ครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าของตลาดนะครับเจ้าของตลาดนัดแห่งนี้นะครับที่ให้โอกาสนะครับท่านสสเอาสิ่งดีๆมาแจกมาแบ่งปันนะครับเอามาช่วยเหลือในยามวิกฤตนะครับณตอนนี้นะครับขอขอบคุณท่านเจ้าของตลาดนัดเป็นอย่างสูงนะครับที่อนุญาตนะครับ เรามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับในสภาวะที่เกิดวิกฤตบ้านเมืองแบบนี้เราไม่ทอดทิ้งกันเราจะช่วยเหลือท่านไปนะครับ ท่านใดที่จะถ่ายรูปกับท่านสสรังสิมันต์โรมนะครับก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับพบปะพูดคุยทักทายอยากจะสอบถามข้อมูลอะไรเกี่ยวกับทางความเหนือเดือดเนื้อร้อนใจนะครับก็ประสานงานให้ท่านเป็นกระบอกเสียงเข้าสู่สภาได้นะครับ ครับวันนี้ดีใจมากเลยนะครับที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นมาเดินจ่ายตลาดนัดแล้วก็ได้รับของแจกจากท่านสสนะครับ เราภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นำสิ่งดีๆมาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวหมู่เจ็ดคลองสี่นะครับนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านกำนันนะครับท่านนายกนะครับและสมาชิกอบตทุกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในตำบลคลองสี่นะครับที่แบ่งปันประสบการณ์นะครับให้เราลงพื้นที่
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตามดู
ครับขอเรียนเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนะครับประชาสัมพันธ์นะครับ
ลงพื้นที่เขตสามจังหวัดปทุมธานี สส
จากพรรคก้าวไกลนะครับโดยสสรังสิมันต์โรมนะครับ
รังสิมันต์โรม เป็นสสบัญชีรายชื่อ จากอดีตพรรคอนาคตใหม่
นำแมสมาแจกให้กับพี่น้องประชาชน
ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลแล้ว
นะครับเราไม่ต้องไปซื้อนะตอนนี้ราคาชิ้นหนึ่งก็
พื้นที่เขตสามนี้เป็นพื้นที่เดียวของจังหวัดปทุมธานี
หลายบาทนะครับเข้าใจว่าสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเงินก็เป็นปัจจัยหลักนะครับ
ซึ่ง เคยเป็น
ขอเรียนเชิญครับพ่อแม่พี่น้องได้ยินเสียงนี้แล้วมารับได้เลยนะครับจากสสรังสิมันต์โรม
ได้จากสสของพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็ กลายเป็น
นะครับพรรคก้าวไกล
พรรคอื่นไปแล้ว
นะครับ ครับโทรศัพท์บอกญาติพี่น้องนะครับที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับมาได้เลยนะครับมารับไปนะครับ
ตอนนี้สสรังสิมันต์
ครั้งหน้าเราจะลงพื้นที่อีกนะครับจะเอาเจลมาแจกนะครับตอนนี้เจลเราไม่พอจริงๆนะครับไม่เพียงพอต่อการแจกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้จึงได้แมสมาอย่างเดียวนะครับเมื่อวานนะครับเราก็ลงพื้นที่คลองสาม
โรมกำลัง แจกแมส แล้วก็เจล ให้กับประชาชนในพื้นที่ เดี๋ยวอีกสักครู่ มีเวลาเราคงจะขอคุยกับ
นะครับไปแจกเช่นเดียวกัน
สสรังสิมันต์โรม
วันนี้นะครับผู้ใหญ่เกียรติท่านประสานงานนะครับจากเจ้าของตลาดนัดและทางผู้นำชุมชนนะครับเราจึงมาทำกิจกรรม ด้วยความห่วงใยในสิ่งดีๆกับพี่น้องชาวหมู่เจ็ดคลองสี่นะครับและหมู่บ้านใกล้เคียงที่มาเดินตลาดแห่งนี้นะครับ
แบ่งกันใช้นะคะคนละอันค่ะวันนี้
ขอเรียนเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับได้ยินเสียงแล้วช่วยเป็นกระบอกเสียงนะครับบอกต่อๆนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้ยินนะครับอยู่ทางริมถนนหรือจะอยู่ตรงด้านไหนก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้รับนะครับขอเชิญเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับมารับแจกนะครับ รับแจกแมสฟรีนะครับเราในฐานะที่เป็นชุมชนด้วยกันนะครับผมเองก็อยู่ในส่วนของคลองสามนะครับทีมงานส่วนหนึ่งก็อยู่ของคลองสี่นะครับเรามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันยามเดือดร้อนแบบนี้เราจะไม่ทอดทิ้งกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของตลาดนัดและผู้นำชุมชนนะครับท่านนายกท่านกำนันนะครับท่านผู้นำชุมชนทุกหมู่นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะขอคุยกับสสรังสิมันต์
ถ้ามีนะครับสิ่งใดที่จะให้เรา
ครับ
ลงพื้นที่นะครับในส่วนของคลองสี่
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะดูแลสุขภาพด้วย
ก็ ประชาสัมพันธ์หรือฝากทางท่านผู้ใหญ่เกียรตินะครับทางผู้ใหญ่สมเกียรติได้เลยนะครับ
สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่สมเกียรติทองธานีครับอยู่
อะไรนะครับ
หมู่สองเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ประสานงาน
ผมชื่อรังสิมันต์โรม นะครับเป็นสสของพรรคก้าวไกล
ขอตรงนี้มาเราก็มาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เดิมทีก็อนาคตใหม่
นะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาเปลี่ยนสีดำ
สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
นะครับ มารับแจกนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะดูแลสุขภาพด้วยนะ
อ่าเราแบ่งแบ่งกันเนาะแบ่งกัน
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วเชิญเลยนะครับเชิญมารับของแจกจากสส
ดูแลสุขภาพด้วยนะ
มาแจกแม่ค้าในตลาดไหม
รังสิมันต์โรม พรรคก้าวไกล
แม่ค้าก็ออกมาแล้ว
ครับเป็นอดีตพรรค
เดี๋ยวขอ
สวัสดีครับ
อนาคตใหม่
เวลา
ไปไป
ดูแล
นะครับ
ตลาดเมือง
สุขภาพด้วยนะ
ตอนนี้เป็นพรรค
ฟ้าไหม
ครับ
ก้าวไกลแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับสสก็ไม่
อ่า
อ้าวพี่มาเจอกันนาน
ทิ้ง พี่น้องประชาชนจึงลงพื้นที่มาด้วยตัวเอง
เดี๋ยวอ่ะให้สสถือไว้พื้นที่
นะครับ
ประชาชนเชิญ
นี่ครับนี่ครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
อ่าเจอให้แจกไปคุยไปได้ไหม
อ่ะได้ค่ะ
สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
สอบถามเลยค่ะทำไมถึงมาทำแบบนี้คะ เอาง่ายๆ
คือ พูดตรงๆก็คือว่า วันนี้
รับได้เลยครับ
ทั้งเจลทั้งมาร์ค โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับได้รับได้รับอันนี้แล้วยังครับได้รับมาร์คแล้วยังครับ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้รับนะครับการแจกแมส
ขอบคุณมากเลยครับ ได้รับแล้วยังครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แนะนำก็ได้ว่านี่ส
ปิดปากปิดจมูกนะครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ช่วงนี้นะครับเป็นการระบาดของโควิดสิบเก้านะครับ
ดูแลสุขภาพ คือเบื้องต้นอย่างนี้ครับ คือเราต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลไม่สามารถที่จะ
ให้พี่น้องประชาชนเรานะครับระมัดระวังในการติดต่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับคุณลุงสวัสดีครับ
นะครับจากเชื้อไวรัสต่างๆเหล่านี้ นะครับช่วยกันนะครับ
รัฐบาลไม่สามารถที่จะหาเจลแล้วก็หน้ากากได้อย่างเพียงพอ
โรคทุกอย่างมันก็จะเบาบางลงไปนะครับถ้าเราไม่
ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าพอหาไม่ได้เพียงพอเนี่ยประชาชนประชาชนเนี่ยต้องใช้หลายๆจังหวัดเนี่ยมีแนวโน้มที่ชัดเจนว่าถ้าไม่ถ้าออกจากบ้านไม่มีหน้ากากนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
ครับขอเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ห้ามออกจากบ้านหากออกจากบ้านมีความผิด
ชาวตลาดนัดนะครับหมู่เจ็ดคลองสี่นะครับ
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทั้งทั้งที่ประชาชนไม่สามารถจะหาซื้อหน้ากากได้หรือถ้าหาซื้อได้ก็มีราคาแพง
ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้ว นะครับ
ดังนั้นเนี่ยในสภาวะที่เป็นแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้
นี่ครับรับรับได้เลยครับ
ผมเองในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่พอจะช่วยอะไรได้สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โอ้เลยครับคือจริงๆมันผมผมจำกัดเพราะว่าเหตุผลก็คือเดี๋ยวมันจะไม่พอ
ครับขอเชิญเลยครับ ขอเชิญมารับแจกนะครับแมสปิดจมูกปิดปากนะครับฟรีนะครับจากสสรังสิมันต์โรมครับพรรคก้าวไกล
แล้วผมขอขอขอโทษจริงๆเดี๋ยวคราวหน้าผมมาใหม่ นะครับนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยเนาะ
นะครับเป็นอดีตพรรคอนาคตใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
นะครับปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นพรรคก้าวไกลแล้วนะครับ
สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะดูแลสุขภาพด้วยนะ สวัสดีครับ
สสรังสิมันต์โรมนะครับขอทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพรรค
สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเรา
ห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับก็เอา
ทำอะไรได้เนี่ยผมก็ทำ คือผมต้องยอมรับว่าผมเองไม่ได้เป็นคนร่ำรวยนะครับผมเอง
สิ่งดีๆ มาแจกให้กับพี่น้องชาวคลองสี่
ก็ พยายามทำเท่าที่จะทำได้เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้
นะครับ หมู่บ้านไหนนะครับ
สีดำสีดำ
สวัสดีครับ
ถ้ามีความประสงค์นะครับที่จะ
เอาสีดำนะครับ โอเค นี่ครับดูแลสุขภาพด้วยคุณลุง
เอาแมสไปแจกให้กับ
สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ชุมชนของท่านนะครับก็แจ้งผ่านทางผู้ใหญ่สมเกียรตินะครับทองธานีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะครับก็
นะครับ ซึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็ต้องทำเท่าที่ทำได้
ทีมงานเราก็จะลงพื้นที่นะครับ
สวัสดีครับใจผมเนี่ยผมก็อยากจะ
มาพบปะพี่น้องประชาชนเราจะมา
ให้พี่น้องประชาชนนะครับสวัสดีครับ
ทักทายพูดคุยกันนะครับเอามาแจกให้
มี เอ่อเจลมีเครื่องมือพวกนี้
นะครับ ครั้งหน้านะครับเราจะนำเจล
เหมือนกับที่ในต่างประเทศมี คือมีติดตัวไว้เลยนะครับ
นะครับเราจะนำเจลมาแจกให้นะครับอีกเช่นเดิม
เป็นสิ่งของพื้นฐานเอาไปเลยซึ่งถ้าเกิดว่ารัฐบาลสามารถทำได้เนี่ยผมก็คิดว่าผมก็ไม่คงไม่จำเป็นต้องมานั่งนั่งทำ
นะครับ นะครับขอขอบคุณนะครับท่าน
รับจดหมายรับจดหมาย
อะไรแบบนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของตลาดนะครับที่อนุเคราะห์
รับจดหมาย
สวัสดีครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ให้ทีมงานของพรรคก้าวไกลนั้นได้นำสิ่งดีๆมาแจกนะครับเอามาให้
นะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลที่วันนี้ผมมาลงพื้นที่นะครับในในเขตสามปทุมเพื่อ
แบ่งปันประสบการณ์เราไม่ทอดทิ้งกัน เราห่วงใยซึ่งกันและกัน
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของหน้ากากสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับดูแลสุขภาพด้วยครับคุณยายดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เหตุผลทำไมถึงเลือกพื้นที่นี้คะ
ดูแล คืออย่างนี้คือ คือพอเรา สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยครับ คือเขตนี้เป็นเขตที่อนาคตใหม่เนี่ยชนะเลือกตั้ง ซึ่งก็ต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเราเองก็มาจากอนาคตใหม่ พอเราโดนยุบเนี่ย สิ่งที่เราสัญญาเอาไว้กับประชาชนเนี่ยเราก็ยืนยันว่าแม้วันนี้สสของพรรคก้าวไกลเนี่ย จะไม่มีในเขตนี้แต่เราได้เคยมีสัญญาใจสวัสดีครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แต่เราได้เคยมีสัญญาใจเอาไว้กับพี่น้องประชาชนแล้วว่าตั้งแต่ก่อนวันที่ยี่สิบสี่มีนาเนี่ยนโยบายต่างๆที่เราสัญญากับพี่น้องสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เราก็จะยังคงทำต่อ ดังนั้น สิ่งที่
ครับขอเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะครับมารับของแจกแมสปิดปากปิดจมูกนะครับป้องกันโรคนะครับโควิด
ผมมาลงพื้นที่นะครับ ในครั้งนี้เนี่ย โทษทีนะครับ ก็เพื่อจะยืนยันว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สิบเก้า
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็เพื่อที่จะยืนยันว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ย
นะครับ
สัญญาแบบไหนที่เคยมีให้ไว้ยังเหมือนเดิมสวัสดีครับสวัสดีครับผมคิดว่าการ การที่เราชนะเลือกตั้งในระดับเขตเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณมีสัญญากับบุคคลนั้นเพียงอย่างเดียวสวัสดีครับสัญเอ่อหน้ากากนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ ก็เพื่อที่จะยืนยันว่าสัญญาใดๆก็ตามที่เรามีไว้ก่อนหน้านี้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงมาเขตนี้เนื่องจากเป็นเขตที่เราเคยชนะเลือกตั้งดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะ นะครับนี่คือเหตุผลที่เรามาเลือกเขตนี้นะครับ
แล้วทำไมถึงมีโรมคนเดียว
จริงๆจะไม่มีผมแค่คนเดียวนะครับคือ คือเราต้องยอมรับว่าเรามีสสเนี่ยตอนนี้ห้าสิบสี่คนนะครับ ห้าสิบสี่คนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสสเขตเนี่ยสิบแปดคนนะครับ สิบแปดคนเนี่ยเราก็จะเหลือ
ของ ของเด็กไหม
ครับขอเรียนเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้
ดึงได้
ดังนั้นเนี่ยพอ
แล้วนะครับ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับอปพลของพี่น้องชาวคลองสี่ด้วยนะครับของอบตคลองสี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเชิญเลยครับเชิญเลยนี่ครับ หน้ากากผ้านะครับยังไงดูแลสุขภาพ
ที่อำนวยความสะดวกนะครับให้กับทีมงาน
แรง
แรงได้
ของ
นั้นน้อย
นิดหน่อยครับ
ครับ
สสพรรคก้าวไกลนะครับที่ได้มา
คนที่ไหนครับ คนที่ไหน
แจกแมสให้กับพี่น้องประชาชนชาวคลองสี่นะครับต้องขอขอบพระคุณ
อ๋อกระทู ผมก็คนภูเก็ตนะ พอดีผมจำกัดไว้
นะครับเจ้าหน้าที่ทุกส่วนนะครับอปพล
อันนึงก่อนผมต้องขออนุญาตจริงๆเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมมาอีกผม
ตำรวจอาสาใน
หนึ่งคนหนึ่งงาน
จะมาลง
ชุมชนนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยแพทย์
ก่อนวันนี้เดี๋ยวไม่พอ
ครับ
สารวัตรสารวัตรนะครับ
นี่ครับ ขอบคุณครับยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
รวมถึงท่านนายกอบตและสมาชิกของตำบลคลอง
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ
ถึงการที่ว่าทำไมถึงมี
สี่นะครับที่
อ่
โรมคนเดียว
อนุเคราะห์นะครับ
า
จริงๆจะไม่มีผมแค่คนเดียวอันนี้ผมต้องพูดตามตรง
ให้ ทีมงานของพรรคก้าวไกลนั้น
วันนี้หนึ่งผมมาเนี่ยผมมาด้วยทีมทีมงานนะครับทีมงานสิบกว่าชีวิตเนี่ยก็เป็นทีมงานที่
นะครับได้มาแจกสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนเรา นะครับ
ที่ ร่วมสู้กันมานะครับตั้งแต่อนาคตใหม่
ขอลูกก่อน
โอเคสวัสดีครับ
ได้ได้ยังได้น่าจากแล้วนะ
พี่ได้แล้วเนาะ
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยทีมงานที่มาก็เป็นทีมงานที่สู้มันมาตั้งแต่อนาคตใหม่หลายคนอาจจะไม่ได้อยู่กับอนาคตใหม่ก็เพิ่งมาอาสาสมัครแต่ก็มีหัวใจดวงเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าผมไม่ได้มาที่นี่คนเดียวอันที่สองนะครับถามว่าแล้วทำไมเป็นแค่สสคนเดียวที่มาพื้นที่นี้ผมก็ต้องยืนยันว่าด้วยบทบาทตัวผมเนี่ยผมมีพื้นฐานที่เป็น background เป็นคนที่เรียนจบธรรมศาสตร์นะครับซึ่งในเขตสามเนี่ยก็เป็นเขตที่มีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยซึ่งมีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย หกพัน คนดังนั้นการที่ผมได้รับมอบหมายจากพรรคให้มาทำงานในพื้นที่นี้เนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับผู้รับผิดชอบหลักเนี่ยก็เพราะเหตุผลว่าผมเนี่ยพอรู้จักพื้นที่บ้างไม่ได้เริ่มจากศูนย์ซะทีเดียวนะครับประการถัดมาก็คือว่าจริงๆมีเพื่อนสสหลายคนโดยเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเขาก็สนใจที่อยากจะมาช่วยซึ่งทางผมเองเนี่ยก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างของการดำเนินการจัดจัดการในพื้นที่นะครับว่าจะเป็นเมื่อไหร่ที่พี่ๆสสคนอื่นๆเนี่ยจะมาช่วยกันลงพื้นที่คือเราต้องเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยเรามีสสในในพรรคก้าวไกลเนี่ยห้าสิบสี่คน เราก็ต้องแบ่งสรรจัดการนะครับเรามีพื้นที่ที่เป็น
ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวตลาดนัดนะครับภูเก็ตคลองสี่นะครับถ้าท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้ว
เอ่อ ที่เราได้สัญญาไว้กับประชาชนแล้ววันนี้มันไม่มีสสแล้วเนี่ยหลายพื้นที่เราก็ต้องแบ่งกันดูแล
นะครับ
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเองก็จะเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้รับผิดชอบหลักในพื้นที่นี้
สสนะครับพรรคก้าวไกลนะครับ
นะครับ
ขออนุญาตถามง่ายๆเลยงบประมาณมาจากไหนคะในการเอามาแจก
ได้นำแมสมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็พูดกันตอนนี้ควักส่วนตัวแหละครับ
ยาม เกิดโรค สู่ภัยวิบัติของโควิดสิบเก้านั้น
ตอนนี้ควักส่วนตัวคือแต่ผมไม่อยากให้มองแบบนี้คือถึงที่สุดเนี่ย
นะครับ สสนะครับรังสิมันต์โรมนะครับได้ลงพื้นที่
คืออะไรที่เราทำกันได้
นะครับ
เราก็ช่วยกัน
มาแจกแมสให้กับพี่น้องประชาชนนะครับด้วยความห่วงใย
นะครับซึ่งซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็
นะครับเป็นพรรคอนาคตใหม่
ไม่ได้มีพื้นฐานเป็นคนร่ำรวยมาก่อนก็เท่าที่ทำได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังไงดูแลสุขภาพด้วยเนาะ
นะครับ เก่า ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพรรคก้าวไกล นะครับสสรังสิมันต์โรมจึง
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
นำแมสมาแจกให้กับพี่น้องประชาชน
เดินทางปลอดภัยนะครับดูแลสุขภาพด้วย
ทีมงานของสสหรือของพรรคก้าวไกลนั้นก็เป็นชาวคลองสี่
สวัสดีครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
และก็คลองสามนะครับที่
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เราไม่ทอดทิ้งกันนะครับเราจึง
ดูแลสุขภาพด้วยนะ
นำสิ่งดีๆนั้นมาแจกให้นะครับ
ครับ สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าของตลาดนะครับที่เปิดโอกาสให้เรามาทำกิจกรรม
สวัสดีครับดูแล ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะ
นำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนชาวคลองสี่ นะครับขอขอบคุณท่านกำนันท่านนายกด้วยนะครับรวมถึงท่านสมาชิกผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดเลยครับที่
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ให้โอกาสนะครับเรามาแบ่งปันช่วยเหลือ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ชุมชนซึ่งกันและกันนะครับ
สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับขอเรียนเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะครับ
สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยเนาะ
มารับแจกนะครับแมสนะครับเอากลับไปบ้านนะครับไปใช้นะครับมีไว้
เดินทางปลอดภัยดูแลสุขภาพนะครับ สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยนะ
มีอยู่แล้วก็สามารถมานำ มารับได้อีกนะครับสับเปลี่ยนกันใช้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
พยายามนะครับอยู่ห่างไกลกับ
ครับ ดูดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
คนของใกล้ชิดใกล้ตัวเรานะครับหรือคนที่เราแปลกหน้านะครับเราก็จะไม่เกิด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โควิด สิบเก้าได้
หน้ากากผ้านะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตอีกคำถามเดียว
สวัสดีครับครับผม
ถ้าเกิดเจอกับ
สวัสดีครับ
นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่
อดีตสสที่แปร
สวัสดี
น้อง
พรรคไป
ครับ
ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้ว
จะทำยังไงคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยคือผม
นะครับ รับแจกนะครับแมสจากสสรังสิมันต์โรมนะครับพรรคก้าวไกล
ผมคงไม่ต้องทำอะไร คือ สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับคือคือส่วนตัวผมเองเนี่ยผม
นะครับนำแมสมาแจกให้กับพี่น้องประชาชน
ผมก็มองว่าเราทำงานเราทำหน้าที่
นะครับ ครั้งหน้านะครับอีกไม่กี่วันถ้าเรามีเจลนะครับเรามีเจลเราจะนำมาแจกช่วงนี้
ทีนี้เนี่ย คง คงไม่ต้องไปพูดจาอะไรกันนะครับก็ คิดว่าเจอหน้ากันก็ไม่เป็นไรเราก็ต่างคนต่างทำงานส่วนตัวผมเองนะครับ
นะครับหาซื้อขวดบรรจุเจลไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเจลจึงขาด
ผมก็ยืนยันว่าบทบาทของเราเนี่ยเพราะเราได้หาเสียงเอาไว้กับพี่น้องประชาชนแล้วเราก็มีหน้าที่ที่ต้องรักษาสัญญาตรงนั้น
การที่เราจะเอามาบรรจุแล้วมาแจกตอนนี้ เราจึงนำ แมสมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนก่อนนะครับ
นี่คือหน้าที่ของผมแบบนี้ ดังนั้นถ้าจะเจอหน้ากันตามงานไม่ว่าจะงานอะไรก็แล้วแต่ก็
พี่น้องประชาชนครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ก็ก็ก็คงก็เจอกัน นะครับแต่ว่าคงไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ
นะครับเราแจกให้ฟรี
ทำหน้าที่เป็นหลัก
และและคิดไหมคะว่าลงพื้นที่อย่างนี้จะมีโอกาสเจอกัน
นะครับแจกฟรี นะครับ ถ้าใครมีบุตรหลานญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับมารับ
คงมีแหละครับผมว่าเขตมันก็ โลกมันกลมใช่ไหม ประเทศมันก็ไม่ได้กว้าง
ของแจกนะครับ
ยิ่งเนี่ยมาพูดถึงระดับเขตเนี่ยมันก็ยิ่งแคบดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้เจอกันมีมีสูงอยู่แล้วครับ
จากสสรังสิมันต์โรมครับสสพรรคก้าวไกล นะครับยามเกิดวิกฤตแบบนี้
เกือบเกือบจะได้เจออยู่แล้ว
มีอะไรฝากบอกถึงคนที่เคยเลือกเรา
เราจะไม่ทอดทิ้งกันนะครับ
คือผมยืนยันว่า
เราจะลงพื้นที่แบบนี้ทุกวันสลับกันไปนะครับคลองสามบ้าง
ทุกคำสัญญาที่เราให้ไว้ ทุกอย่างเหมือนเดิม
คลองสองบ้างคลองสี่บ้างนะครับเราสลับนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อะไรก็ตามที่เราเคยบอกกับพี่น้องประชาชน ว่าเราต้องการเห็นประเทศนี้เปลี่ยนแปลง
นะครับ
ว่าเราต้องการกระจายอำนาจเราต้องการการปฏิรูปกองทัพเราต้องการยกระดับชีวิตประจำ
เราจะช่วยเหลือกันไป นะครับจนจะ ฝ่าวิกฤตนะครับของ
ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น
โควิด สิบเก้า ตรงนี้ไปให้ได้นะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมดังนั้นขอให้
ขอเรียนเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ไว้วางใจว่า คำสัญญาใดๆที่เราให้ไว้
ที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้ว
ไม่เปลี่ยนแปลง
นะครับ
นะครับ
แล้วกรณีที่ไม่มีชุดคุณธนาธรแล้วจะมีผลอะไรกับ การลงพื้นที่ของสสที่ยังอยู่ใน ตำแหน่งอยู่ไหมคะ
คือคือผมคิดว่าถึงตอนนี้เนี่ย โดยประเด็นแรกที่เป็นปัญหานี่คนยังไม่รู้จักก้าวไกลโอเคคนรู้จักคุณธนาธรคนรู้จักอนาคตใหม่แต่ ความเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยเราต้องยอมรับว่ายังยังอาจจะคนยังไม่ได้รู้จักมากนัก ดังนั้นเนี่ยโดยโดยสภาพแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องทำทำงานหนักขึ้นนะครับคือผมคิดว่าการที่เราไม่มีคนที่เป็นคนดังๆในพรรคเนี่ย ความหมายมันง่ายนิดเดียวคือว่าเราก็ต้องทำงานให้มากขึ้นทำยังไงให้ผู้คนเห็นว่า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือเสียงประชาสัมพันธ์นะครับ
ความเป็นพรรคการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่ความเป็นแค่ตัวบุคคล
จากพรรคก้าวไกลนะครับนำโดยสสรังสิมันต์โรมนะครับเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล
เหมือนกันเวลาที่เราเห็นสส คนอื่นเนี่ยเขาย้ายไปอยู่พรรคการเมืองอื่นเนี่ย มันเป็นเรื่องตัวบุคคลใช่ไหมครับแต่ว่าความเป็นพรรคการเมืองความเป็นอุดมการณ์เนี่ยมันมันต่างออกไป
หรือพรรคอนาคตใหม่เก่านะครับสสไม่ทอดทิ้งประชาชน
หน้าที่ของเราหน้าที่ของคนที่ยังอยู่ตรงนี้
นะครับ
ก็คือต้องทำงานให้มากทำงานให้หนัก
ประชุมเสร็จแล้วนะครับจึงลงพื้นที่นะครับด้วยความอนุเคราะห์จากทางเจ้าของตลาดนัดและเจ้าหน้าที่นะครับคปพลที่
เพื่อที่ว่าจะทำยังไงที่เราจะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอะไรก็ตามที่เราหาเสียงเอาไว้จะได้ทำได้
อำนวยความสะดวกให้ท
การที่เรามีสสีลดลงทำงานในสภายากขึ้นแน่นอนแต่หมายความว่า
มงานของสสพรรคก้าวไกลนั้นได้มาแจก แมส นะครับปิดปากปิดจมูกนะครับ
ยากขึ้นไม่ใช่เรายอมแพ้แต่หมายความว่าเราต้องทำงานให้หนักขึ้น
ช่วงวิกฤตนะครับโรคโควิดสิบเก้านั้นกำลังระบาดหนักนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ
นี่คือสิ่งที่เราต้องต้องคิดต่อไปต้องทำต่อไปนะครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูแลและห่วงใยสุขภาพนะครับคนในครอบครัวเรานะครับโรคนี้ก็จะไม่สามารถระบาดไปได้ไกลนะครับ
เราถ่ายรูปรวมตัวกันหน่อยไหมครับ
ขอเรียนเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดนัดคลองหมู่เจ็ดคลองสี่ครับ
นี่คือทีมงานของพรรคก้าวไกลเขตสามซึ่งลงพื้นที่ ในการแจกแมสแล้วก็หน้ากากให้กับประชาชนในพื้นที่ แล้วก็เป็นการแนะนำให้ประชาชนรับทราบถึง พรรคอนาคตใหม่ที่ได้เปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกล